สวัสดีค่ะวันนี้หวานจะมาแชร์พิกัด box set สีเผื่อใครที่แบบอยากได้สีที่ครบจบในอันเดียวเนี่ย อันนี้ได้เลย เนี่ยเขามีให้เลือกถึง 208 ชิ้น มีหูหิ้วด้วย เดี๋ยวเปิดข้างในให้ดูเลยว่าเป็นยังไง โอ้โห สีเยอะมาก นี่ก็จะมีสีไม้ สีเทียน สีเมจิก ส่วนอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยจะเป็นสีน้ำ มียางลบด้วย อันนี้น่าจะเป็นกาวนะ สีชอล์กแล้วก็ สีเมจิกแท่งเล็ก แล้วก็มีกระดาษมาให้ด้วย ตรงนี้สามารถยกขึ้นมาตั้งได้แบบนี้ แล้วก็เอากระดาษเนี่ย มาหนีบตรงนี้เพื่อใช้ในการวาดรูปอะไรอย่างนี้ได้เลย ก็สำหรับใครที่อยากได้ box set แบบนี้นะ เดี๋ยวหวานแปะพิกัดเอาไว้ให้ที่คอมเมนต์แล้วก็ใต้ description เลยนะ